สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็วันหยุดของป้าดานะคะ ก็จะพาไปซื้อของนะคะ หิวข้าวแฮง กะว่าจะไปซื้อข้าวราดแกงนะจ๊ะเนาะ ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินมื้อนี้เนาะ แล้วก็จะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนิดหน่อยนะคะ ก็พาไปเบิ่งแบบว่าบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ห้างสรรพสินค้าซันมิวนะคะ แต่ว่าห้างอาจจะอยู่ข้างในเด้พี่น้อง มันจะบ่ได้แบบว่าอยู่ข้างนอกคือจั่งประเทศไทยเด้ อันนี้ก็สวนสาธารณะนะคะ มาถึงแล้วค่ะ Park and Shop นะคะ เราจะมาซื้อข้าวราดแกงอยู่นี่ค่ะ ก่อนสิมาก็พ้อ Buy one get one เนาะ Portuguese Bakery นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าต้องหลัง 2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้บ่ทันได้ฮอดเวลาเนาะ ก็จะอยู่ที่ชิ้นละประมาณ แล้วแต่จำนวน แล้วแต่ราคาเนาะ 14 15 16 12 13 10 มันมีหมดนะคะ มีหลายราคามากเนาะ ร้านแบบนี้อยู่มาเก๊าเยอะมากๆนะคะ เอาเดินเข้าไปแล้วก็ตรงดิ่งไปเลยนะคะ ข้าวราดแกง ตอนนี้ก็แลงแล้ว ก็บางอย่างก็เบิดไปเนาะ ป้าดาก็อยากกิน อยากกินอีหยังล่ะหึ เอานี่ มีเมนูพิเศษนำนะคะ ข้าวมันไก่ มียำตีนไก่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปแพ็คมาให้นะ ฉันก็สั่งไปเลยจ้า เอาอันนี้จ้า หมูหวาน หมูหวาน มันแม่นบ่นะ แล้วก็ผัดอันนี้นำจ้า บัดนี้ก็หมูสองอย่างแล้ว ฉันก็เลยเอาปลามานำแหน่จักอันหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะคะ ตักให้เต็ม เต็มกล่องพี่น้อง 28 เหรียญนะคะ ได้หลายบักคัก กินเทื่อเดียวบ่เบิดเด้นี่ เรียบร้อยค่ะ ได้ปุ๊บเฮาก็ย่างไปจ่ายเงินนะคะเนาะ 28 เหรียญ ไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ระหว่างทางก็เจอร้านรองเท้านะคะ อันนี้จะเป็นร้านเวลาที่เราสั่งของออนไลน์จากเถาเป่านะคะ มารับที่นี่นะคะ แล้วก็เสียค่ารับนะคะ บ่คืออยู่ไทยเด้ที่เขาเจ้าไปส่งซี้เนาะ อันนี้เราต้องมารับสินค้าเองนะคะ เดินเดินไปนะคะ อีกสักพักป้าดาก็เจอร้านทำกุญแจด้วยนะคะ เอาผู้ใดอยู่ฝั่งไทยป่า บ่ทันได้มีกุญแจแบบว่าเพิ่นให้มาอันเดียวต้องแบ่งกันกับรูมเมทเนาะ ก็มาเฮ็ดอยู่นี่ได้นะคะ ตะกี้ก็ไปเฮ็ดแต่ฝั่งมาเก๊าบ่ฮู้จัก เอามาฮอดแล้วค่ะ ดิฉันก็สิย่างเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านฉันนะคะ อยู่นี่ก็คือทุกคนเอาถุงมาเองนะจ๊ะเนาะ ไม่งั้นคุณก็ต้องหอบหิ้วของกลับบ้านค่ะ ถ้าคุณไม่อยากซื้อถุงราคา 1 เหรียญนะคะ 1 ม็อบนะคะ ดิฉันก็ย่างไปหาไข่นะคะเนาะ ไข่เบิดค่ะ บัดนี้ก็ลักของเขาเจ้า อันคนที่อยู่บ้านเดียวกัน ยืมของเขาเจ้ามาหน่วยหนึ่งนะคะ ก็เลยสิซื้อไปคืน มาดูเบียร์กันค่ะที่นี่ ราคาถูกพี่น้อง ผู้ใดมากินเบียร์ก็สิรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่แบบดี เบียร์ถูกนะคะ แต่ว่าป้าดาก็กินบ้างครั้งคราวเนาะ เอาได้ไข่มาหนึ่งแพ็คค่ะ 10 ฟอง 15 บาทนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปค่ะ ฉันก็มองหาข้าวสารนะคะเนาะ เพราะว่าข้าวเบิดค่ะ ก็เลยได้มาซื้อหม่องนี้ล่ะ ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินเลยมื้อนี้ วัตถุดิบบ่พร้อมนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะ 21 เหรียญ โอ้ หม่องอื่นมันถูกกว่านี้เด้นี่ 18 19 มีข้าวเหนียวพร้อมนะคะ ข้าวเหนียวจะอยู่ที่ 16.8 แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวเม็ดสั้นๆ เหมือนข้าวญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เอาข้าวหอมมะลิแล้วก็เลหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปหาเส้นขนมจีนค่ะ ดิฉันชอบกินข้าวยำขนมจีนมาก ฉันก็จะ มีติดบ้านไว้นะคะเนาะ บัดว่าอยากสิเฮ็ดกินหลังเลิกงานมา ฉันก็คนๆๆ โคโลโคโลแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ฉันก็ได้กินยำขนมจีนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีผักด้วยนิดหน่อยเนาะ มันจะได้แบบว่ามีสีสันนะคะ ไป ผักชีนะคะ ผักชี 3.4 12 13 14 15 บาทประมาณนี้ แล้วก็ผักอันนี้บ่ติดราคาไว้นะคะเนาะ แต่ว่าก็เดาไว้ว่าประมาณ 7-8 เหรียญนี่ล่ะนะ ป้าดาก็จะมาจ่ายเงินตรงนี้ค่ะ ป้าดาชอบใช้เครื่องจ่ายเงินนะคะ ตรงแคชเชียร์ที่เป็นคนก็มีนะคะ แต่ว่าป้าดาชอบที่จะติดสินค้าด้วยตัวเองนะคะ มันได้ฟีลเด็กเซเว่นเก่านะคะ ฉันก็นี่ค่ะ ติดติดติดเสร็จเราต้องใส่ถุงเองด้วยนะ ค่อยๆทำไป ได้มาห้าหกชิ้นนะคะ วันนี้ก็หมดไปที่ 66 เหรียญ ดูราคาไว้นะคะ 66 เหรียญ ฉันก็เตรียมถุงมานะคะ เตรียมถุงมาใส่เองเรียบร้อย เวลาจ่ายเงินนะคะ ป้าดาจะใช้ M-Pay หรือบ่ซั้นกะบัตร M-Pass นะคะ วันนี้ใช้ M-Pass เพราะว่าโทรศัพท์ป้าดาจะเอาไว้ถ่ายคลิปเนาะ เนี่ย บัตรเนี้ยค่ะ เอาไว้ขึ้นรถด้วยนะคะ จ่ายค่ารถบัสได้ 3 เหรียญ ซื้อของเรียบร้อยค่ะ ดิฉันก็หอบของกลับบ้านนะคะ แล้วก็มาดูรีวิวสินค้า โอ้ รีวิวสินค้าว่าซั่น มาเบิ่งข้าวที่ดิฉันซื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง 28 ได้บักหลาย เบิ่งกับเขาเจ้าให้พุ้นน่ะ ข้าวน้อยเดียวให้กับสามอย่างเนาะ
เป็นไงบ้างคะ ค่าครองชีพได้อยู่เนาะนะคะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะ มาทำงานที่มาเก๊ากันจ้า